สวัสดีครับก็มาดูดวงรายสัปดาห์กับคุณหนุ่มและพยากรณ์กันต่อนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับผลการทำนายเป็นยังไงบ้างมีอะไรก็คอมเมนต์มาให้รับทราบกันด้วยกันนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเป็นการดูดวงรายสัปดาห์ของ วันที่ 25 นะครับพฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2568 ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะผ่านไป แล้วนะครับ5 เดือนนะครับของเดือน ของปี 2568 ก็ขอให้ทุกท่านก็ โชคดีนะครับตลอด อีก ประมาณเท่าไหร่นะ อีก เพราะปีนี้5 เดือนก็อีกประมาณ7อีก6 เดือนอีก7 เดือนนะที่เหลือนะฮะ โอเคงั้นเราก็กลับมาดูดวงรายสัปดาห์กันต่อนะครับคือยังไงก็ตามการดูดวงรายสัปดาห์นะครับก็จะเป็นการดูดวงในแง่ของ การเงินการเงินการงานความรัก สุขภาพรวมทั้งมีเลขนำโชคผสมด้วยนะครับก็ ลองปรับไปใช้กันดูนะครับแล้วก็การทำนายนี่จะเป็นการทำนายแบบของดวงของคนทั้ง7วันนะครับ โดยไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับคือเป็นการทำนายแบบแนวกว้างนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของแต่ละสัปดาห์นะครับโอเคงั้นอาทิตย์นี้เราก็กลับมาดูดวงรายสัปดาห์กันต่อเราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับก็ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพ และ เลขนำโชคของชาวอาทิตย์เป็นเช่นไรเราก็เริ่มที่การเงินก่อนแล้วกันนะครับการเงินของชาวอาทิตย์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงเหรียญหรือราชาเหรียญนะครับถ้าใบนี้ขึ้นมานะครับบอกได้เลยตรงๆเลยว่าการเงินค่อนข้าง เรียกว่าไหลลื่นมากนะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับตลอดสัปดาห์นี้การเงินค่อนข้าง เป็นบวกมากเลยนะครับแล้วก็คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับแล้วก็ในแง่ของการวางแผนการเงินก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยเข้ามาตามแผนการต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาวอาทิตย์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5ถ้วยนะครับไพ่5ถ้วยนี่เป็นเรื่องของความเงียบเหงานะครับเปล่าเปลี่ยวแสดงว่าการงานในตลอดสัปดาห์นี้ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีอะไรขลุกขลักเกิดขึ้นไม่ตรงกับแผนงานต่างๆที่วางไว้อาจจะวางแผนไว้แล้วมันเงียบมันแป๊กมันไม่ตรงกับแผนต่างๆที่วางไว้หรือแม้กระทั่งคนค้าขายนะครับชาวอาทิตย์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างเงียบเหงาแง่ของการค้าขายขายเช่นกันเพราะฉะนั้นพยายามวางแผนตั้งรับกันดีนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เราจะตั้งรับยังไงบ้างคือพอไพ่เตือนไว้ก่อนนะครับเรามีสติตั้งรับเราก็วางแผนตั้งรับมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจไปในแง่ของการทำนายเพราะว่าการทำนายด้วยไพ่จะเป็นการทำนายแบบเตือนล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็มาดูเรื่องความรักนะครับความรักของชาววัน อาทิตย์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่3ถ้วยนะครับพอ3ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าความสัมพันธ์ของความรักของคนชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่ายัง หวานชื่นกันดีอยู่นะครับตลอดสัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับยัง รักกันกลมเกลียวกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อเลยนะครับชาวโสดวันอาทิตย์นะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นตัวแทนของความโชคดีนะครับเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้น พอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นแสดงว่า ชาวโสดวันอาทิตย์นะครับถ้ามีคนคุยด้วยอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับ อาจจะสุกงอมไปทั้งถึงขั้น ตกลงปรงใจมีครอบครัวด้วยกันเลยก็ได้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดนะครับและยังไม่มีคนคุยด้วยก็อาจจะสามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เลยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของ คนโสดชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8เหรียญนะครับ8เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่ของสุขภาพของชาววันอาทิตย์ใน ตลอดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเรามาสู่สิ่งที่ทุกคนรอกันก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์นะครับ หมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข75นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข72นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข60นะครับ 75 นะครับ72แล้วก็60นะครับเป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์นะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อจากชาววันอาทิตย์นะครับก็จะมาสู่ชาววัน จันทร์กันนะครับว่าชาววันจันทร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและเลขนำโชคจะเป็นเช่นไรนะครับเราก็จะเริ่มกันที่ การเงินกันก่อนแล้วกันนะครับการเงินของชาววันจันทร์นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่8ดาบนะครับถ้า8ดาบขึ้นมาแสดงว่าการเงินไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยสดใสในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้จ่ายต่างๆของชาววันจันทร์นะครับให้ระวังการใช้จ่ายจนเกินตัวนะครับจะใช้อะไรก็ต้องพิจารณาคิดก่อนนะครับถ้ายังไม่จำเป็นก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับเพื่อให้ เขาเรียกว่ากระแสเงินสดค่อนข้างอยู่กับเรานะครับอย่าใช้จนเกินตัวจนเงินขาดมือนะครับเพราะไพ่ก็เตือนมาแล้วระวังนะครับเขาเรียกว่าอนาคตการเงินยังไม่ค่อยชัดเจนเพราะนั้นการใช้จ่ายการเงินก็ต้องระวังไว้ตลอดสัปดาห์นะครับ ต่อมานะครับมาเรื่องการงานกันนะครับการงานของชาววันจันทร์นะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวิน ถ้วยนะครับเพราะอัศวินถ้วยขึ้นมาถือว่าการงานก็ค่อนข้างดีนะครับมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างดีตลอดสัปดาห์นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีในแง่การงานของชาววันจันทร์นะครับ รวมทั้งคนที่ค้าขายนะครับชาววันจันทร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้ถือว่าจะมียอดขายค่อนข้างเข้ามาในระดับกลางบวกนิดหน่อยได้นะครับถือว่าเป็นยอด การสัปดาห์ที่ค่อนข้าง ใช้ได้ครับในแง่ของการค้าการขายด้วยเช่นกันนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์เอาที่มี ครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่9ถ้วยนะครับพอ9ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าความรักความสัมพันธ์ ของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่ของความสัมพันธ์นะครับถือว่าโอเคเลยตลอดสัปดาห์นี้นะครับต่อจากนั้นนะครับเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันจันทร์นะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงถ้วยหรือราชาถ้วยนะครับพอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเป็นไพ่ของการมีครอบครัวนะครับแต่ว่าคนโสดวันจันทร์นะครับถ้ามีคนคุยด้วยอยู่แล้วก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีและใครปองดองคุยกันค่อนข้างดีนะครับแต่คนที่ยังไม่มีคนคุยด้วยนะครับหรือว่าคนที่โสดจริงๆชาววันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สามารถจะสานต่อความสัมพันธ์หรือสร้างความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆได้เลยนะครับพอดีว่าจังหวะมาถึงก็ ช่วยไว้นะครับถ้าเจอคนถูกใจนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเรามาดูกันที่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่10ไม้นะครับไพ่10ไม้ปรากฏขึ้นนะครับไพ่ใบนี้นะครับ เป็นการเตือนว่าระวัง เขาเรียกว่าอย่าทำงานหนักหรือโหมงานหนักหรือทำกิจกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งหนักจนเกินตัวไปนะครับอาจจะทำให้มีปัญหาสุขภาพสะสมได้นะครับแต่ว่าโดยรวมสุขภาพก็อยู่ในระดับกลางๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ไพ่ก็เตือนว่าอย่ามุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการงานหรือกิจกรรมอะไรต่างๆมากเกินไปจนเกิดปัญหาสุขภาพได้นะครับนั้นก็ระวังไว้บ้างแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็มาสู่สิ่งที่ทุกคนรอกันก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันจันทร์นะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข 31นะครับหมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข41นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข50นะครับ31นะครับ41แล้วก็50นะครับเป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันจันทร์ ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากชาววันจันทร์นะครับเราก็จะมาสู่ชาววันอังคารอีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอังคารนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพและเลขนำโชคจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันที่ การเงินกันก่อนแล้วกันนะครับการเงินของชาววัน อังคารนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ เขาเรียกว่าเป็นไพ่8ไม้นะครับถ้า8ไม้ขึ้นมาถือว่าการเงินของชาวอังคารก็ยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีอยู่นะครับถือว่ายังมีเงินจับจ่ายใช้สอยเข้ามาค่อนข้างตามเป้าหมายอยู่นะครับเพราะนั้นถือว่าค่อนข้างลงตัว ในแง่ของการเงินก็ถือยังไม่มีอะไรต้องห่วงมาในแง่การเงินนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานกันนะครับการงานของชาวอังคารในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงดาบนะครับคิงดาบปรากฏขึ้นถือว่าการงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าการงานค่อนข้างอยู่ในมือเราสามารถควบคุม แผนการต่างๆได้ค่อนข้างดี แล้วก็ขณะเดียวกันคนที่ ค้าขายนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่ามียอดขายค่อนข้างระดับกลางบวกได้เลยนะครับสำหรับ คนค้าคนขายชาวอังคารนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hermit นะครับหรือไพ่ฤาษีนะครับพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาปรากฏขึ้นแสดงว่าความสัมพันธ์ของความรักในครอบครัวถือว่ายังไปได้อยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับยังไม่มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันทุกอย่างไปได้ด้วยความสงบนะครับเพราะว่าฤาษีท่านก็อยู่ ชอบปลีกวิเวกชอบอยู่ในความสงบนะครับไปด้วยการเรื่อยๆนะครับไม่หวือหวาไม่หวานชื่นแต่ว่าถือว่ายังคงไปได้อย่างสบายๆนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับเพราะความรักของชาวโสดนะครับว่าชาวอังคารนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8ถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความห่างไกลของความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้น พอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นแสดงว่าถ้าชาวโสดอังคารนะครับมีคนคุยด้วยอยู่แล้วก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องห่างกันบ้างนะครับอาจจะเป็นห่างกันเรื่องจากว่าอาจจะไปธุระหรือว่าการงานต่างๆเกิดขึ้นนะครับโดยที่เขาเรียกว่ายังรักแบบห่างๆกันอยู่นะครับเพราะนั้นก็อาจต้องปรับปรุงอย่าเพิ่งกังวลมากนะครับอาจจะห่างกันบ้างนะครับและขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นคนที่โสดจริงๆชาวอังคารและยังไม่มีคนคุยด้วยก็อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะในแง่ของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับเพราะว่า เวลามันยังไม่ได้ครับยังเป็นความห่างเหินกันอยู่นะครับก็ต้องรอจังหวะรอฟังคุณหนุ่มครับสัปดาห์หน้าครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่2ถ้วยนะครับพอ2ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าเรามีเรื่องสุขภาพของชาวอังคารก็ถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วง กันมากมายในแง่สุขภาพถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างสดใสในแง่สุขภาพของชาววันอังคารนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราลองมาดูกันนะครับในสิ่งที่ทุกคนรอกันก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาวอังคารนะครับ หมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข74นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข 09 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 94 นะครับ74 นะครับ 09 แล้วก็ 94 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันอังคารนะครับ ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันอังคารในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ หมดจากชาววันอังคารนะครับเราก็จะมาถึงตาชาววันพุธอีกเช่นเคยนะครับว่า ชาววันพุธในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและ เลขนำโชคจะเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ การเงินก่อนเลยนะครับการเงินของชาววันพุธนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่นะครับ อัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยขึ้นมาถือว่าการเงินอยู่ระดับกลางๆครับถือว่ายังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ขี้เหร่ก็ถือว่ามีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันพุธนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สามเหรียญนะครับพอสามเหรียญขึ้นมาถือว่าการงานก็ยังลุล่วงสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ เขาเรียกว่า เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับสำหรับชาววันพุธที่ค้าขายนะครับถือว่าจะมียอดขายค่อนข้างดีระดับกลางคือว่ามีลูกค้าประจำมาอุดหนุนค่อนข้างดีเลยนะครับในแง่ของการค้าการขายของชาววันพุธนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินดาบนะครับถือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีนะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่ของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับตอนชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อเลยนะครับชาวโสดวันพุธนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hierophant ถือไพ่พระสังฆราชถือว่าความสัมพันธ์ของชาวโสดวันพุธถ้ามีคนคุยด้วยแล้วก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็ยังไปได้ต่อเนื่องค่อนข้างราบรื่นนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หวือหวาไม่สวีทไม่แต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะครับ และขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นคนที่ ยังโสดจริงๆชาววันพุธนะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ของการจดจ่อจ้องในแง่ของความสัมพันธ์อยู่นะครับยังถ้าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามใหม่ๆความพยายามมากหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า ไพ่พระขึ้นมานี่ท่านก็ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ยังคงนิ่งๆในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ อาจจะต้องรอจังหวะที่มันแบบหวานชื่นกว่านี้นะครับก็ลองดูไปนะครับแต่ถ้าอยากจะเริ่มก็เริ่มแต่จะเริ่มความสัมพันธ์จะเริ่มนาบนิดนึงนะครับสำหรับคนโสดชาววันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Lovers ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีในแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพยัง แข็งแรงหายห่วงกันไปได้เลยนะครับในแง่สุขภาพของชาววันพุธในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ และต่อจากนั้นนะครับมาสู่สิ่งที่ทุกคนรอกันก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์หมายเลขแรกนะครับของชาววันพุธก็คือหมายเลข63นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข65นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข17นะครับ63นะครับ65แล้วก็17เป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันพุธในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อจากชาววันพุธนะครับก็จะเป็นตาชาววันพฤหัสอีกเช่นเคยนะครับว่า ชาววันพฤหัสนะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับและเลขนำโชคจะเช่นไรนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ การเงินกันก่อนนะครับการเงินของชาววันพฤหัสนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Fool นะครับเพราะ The Fool ปรากฏขึ้นถือว่าการเงินก็ถือว่ายังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ค่อนข้างดีระดับกลาง ขึ้นไปได้เลยนะครับถือว่ายังมีอิสระทางการเงินพอสมควรนะครับ ยังไม่ค่อยต้องห่วงมากในแง่ของการเงินนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันพฤหัสในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่5เหรียญนะครับ5เหรียญขึ้นมานะครับเป็นการสะท้อนเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่การงานอาจจะมีเรื่องติดขัดขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าแผนการต่างๆที่วางไว้อาจจะมีเรื่องสะดุดไปตามแผนการต้องมีการแผนสำรองบ้างนะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายนะครับชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้ถึงนี้อาจจะมีเรื่อง ที่ไม่เป็นไปตามแผนการในแง่ของการค้าขายอาจจะเป็นช่วงที่เงียบเหงาในแง่ของยอดขายด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนตั้งรับวันไว้ดีๆนิดนึงนะครับถ้าอะไรที่ต้องเลื่อนไปก่อนก็เลื่อนไปก่อนได้นะครับสำหรับ การค้าขายของ ชาววันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นมาดูกันต่อในแง่ของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสใน ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่5ไม้นะครับถ้า5ไม้ปรากฏขึ้นถือว่าความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยกันในแง่ของความคิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้ความใจเย็นก็ค่อยคุยค่อยเจรจาถ้ามีอะไรก็ตามก็ใช้ความใจเย็นเป็นที่ตั้งก็จะได้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันพฤหัสในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่3ถ้วยแสดงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างดีของชาวโสดวันพฤหัสนะครับถ้ามีคนคุยด้วยอยู่แล้วก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างหวานชื่นกันดีมากนะครับ และขณะเดียวกันนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสที่ยังไม่มีคนคุยด้วยนะครับและยังโสดจริงๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะที่สามารถจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆได้ ค่อนข้างได้เลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่ยังโสดนะครับ ต่อมามาดูที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในสัปดาห์ที่ถึงนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีดาบนะครับ พอราชินีดาบปรากฏขึ้นถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพฤหัสในสัปดาห์ที่ถึงนี้ก็หายห่วงกันไปได้เลยนะครับในแง่ของ สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นนะครับจะเป็นเรื่องของเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับ เลขนำโชคประจำสัปดาห์หมายเลขแรกของชาววันพฤหัสก็คือหมายเลข11นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข 28 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 83 นะครับ 11 นะครับ 28 แล้วก็ 83 เป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันพฤหัสในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสนะครับ พอหมดจากชาววันพฤหัสก็จะเป็นตาชาววันศุกร์อีกเช่นเคยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและเลขนำโชคประจำสัปดาห์จะเป็นเช่นไรนะครับเรา ก็มา เริ่มกันที่ การเงินกันต่อเลยนะครับการเงินของชาววันศุกร์นะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Star นะครับพอเป็น The Star ขึ้นมาแสดงว่าการเงินค่อนข้างไหลลื่นดีมากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีมากในแง่ของการเงินนะครับ ก็ถือว่าการเงินเป็นมีการจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างดีมากแล้วก็ได้การแผนการเงินต่างๆเป็นไปตามแผนการต่างๆที่วางไว้นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของการงานกันนะครับการงานของชาววันศุกร์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2เหรียญนะครับ2เหรียญปรากฏขึ้นถือว่าการงานอาจจะมี เรื่องที่ต้องปรับปรุงแผนการต่างๆที่วางไว้อาจจะวางแผนอย่างหนึ่งอาจจะไม่ได้ตรง ผลอาจจะไม่ตรงไปตามแผนการที่วางไว้อาจจะต้องมีการปรับปรุงแผนเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ค้าขายชาววันศุกร์นะครับ ในสัปดาห์นี้อาจจะต้องเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างวุ่นวายในแง่ของการปรับปรุงแผนการต่างๆเพื่อให้รักษายอดขายหรือให้ยอดขายกระเตื้องขึ้นได้ก็ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นสัปดาห์ที่จะต้องเหนื่อยนิดหนึ่งในแง่ของการปรับเปลี่ยนแผนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งการงานและการเงินและการค้าขายนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์เอาที่มี ครอบครัวแล้วก่อนแล้วกันนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ถ้วยนะครับใบนี้ถ้าไปแสดงถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างดีนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันศุกร์ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับความรักใคร่กลมเกลียวอย่างดีอยู่นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันศุกร์นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงถ้วยหรือราชาถ้วยถือว่าความโสดชาววันศุกร์ที่ยังโสดและมีคนคุยได้แล้วก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของความสัมพันธ์นะครับยังรักใคร่ปองต่อกันอยู่นะครับ และขณะเดียวกันนะครับสำหรับ คนโสดวันศุกร์ที่ยังไม่มีคนคุยด้วยเนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะที่สามารถจะสร้าง เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะครับก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าเจอคนถูกใจก็ลองสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกันดูนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันที่ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Hermit นะครับ The Hermit นี่ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่ของสุขภาพนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างราบรื่นเรียบๆไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวาแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเรื่องสุขภาพของชาววันศุกร์ตลอดสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็มาดูกันในสิ่งที่คนกอกันก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันศุกร์หมายเลขแรกก็คือหมายเลข45นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข46นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข26นะครับนี่เรียงเองนะครับผมไม่ได้จัดเรียงนะครับนี่เป็นการเสี่ยงทายนะครับหมายเลข45 46แล้วก็26นะครับเป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาวศุกร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันศุกร์นะครับ หมดจากชาววันศุกร์นะครับก็จะเป็นเรื่องของชาววันเสาร์อีกเช่นเคยนะครับว่า ชาววันเสาร์นะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและเลขนำโชคประจำสัปดาห์จะเป็น เช่นไรนะครับ เราก็จะเริ่มกันที่การเงินกันก่อนเลยนะครับการเงินของชาววันเสาร์นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่The Hangman นะครับ Hangman ปรากฏขึ้นถือว่าเป็นสัปดาห์ที่การเงินต้องระวังนิดนึงครับอย่าใช้จ่ายเงินจนเกินตัวก็ได้นะครับอาจจะพลิกผันจากแผนการต่างๆที่วางไว้ได้นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับในแง่ของการใช้จ่ายเรื่องการเงินการทองนะครับอาจจะมีการช็อตจากการเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ครับเพราะนั้นก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับอย่าชะล่าใจในแง่ของการใช้จ่ายเงินจนเกินตัวไปนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8ถ้วยนะครับถ้า8ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าการงานอาจจะมีปัญหาที่ไม่ตรงกับแผนการต่างๆที่วางไว้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามมีแผนสำรองหรือว่าเช็ค ผลต่างๆให้ดีนะครับจะได้ไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับว่า วางแผนอย่างหนึ่งแต่เอ๊ะทำไมทำจริงแล้วมันไม่ได้ตรงตามนั้นนะครับและขณะเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ค้าขายชาววันเสาร์นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายาม เช็คแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็วางแผนสำรองไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีสำหรับเรื่องการงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อครับความรักของชาววันเสาร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่3ดาบนะครับ3ดาบปรากฏขึ้นถือว่าจะเป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีปัญหาเนื่องจากมือที่3เข้ามาสอดแทรกใน ความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสตินะครับอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับอะไรที่ควรทำก็ทำไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความหนักแน่นนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็มาดูกันในแง่ของชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8เหรียญก็ถือว่าชาววันเสาร์ที่ยังโสดและมีคนคุยด้วยแล้วก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ และขณะเดียวกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่ยังโสดและยังไม่มีคนคุยด้วยก็เป็นจังหวะที่สามารถจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดได้นะครับถ้าเจอคนที่ถูกใจในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์นะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ถ้วยนะครับ6ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับก็หายห่วงกันไปได้เลยนะครับในแง่ของ สุขภาพนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นนะครับเรามาสู่สิ่งที่ทุกคนรอกันต่อก็คือเลขนำโชคประจำสัปดาห์นะครับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันเสาร์หมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข 62 นะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 02 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 37 นะครับ 62 นะครับ 02 แล้วก็ 37 เป็นหมายเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันเสาร์ในสัปดาห์ที่ตรงนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคประจำสัปดาห์ของชาววันเสาร์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง7วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับ ดวงที่ทำนายไปนะครับทั้งหมดถือว่าเป็นการทำนายดวงแบบกลางๆไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้นนะครับท่านที่เปิดมารับชมรับฟังคลิปต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีดวงสัมพันธ์กับคำทำนายต่างๆเหล่านี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นเรื่องของดวงเลือกคนไม่ใช่คนเลือกดวงนะครับเพราะนั้นก็ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำนายด้วยไพ่ทำไมถึงมีความแม่นยำเกิดขึ้นได้นะครับ และอย่างไรก็ตามก่อนจากกันก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าและคลิปหน้าต่อไปนะครับยังไงก็ตามเราก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิป ในวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ มีความสุขมีเงินเต็มกระเป๋าด้วยกันทุกท่านนะครับยังไงเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องสวัสดีกันก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ